สวัสดีค่ะทุกคน routine นี้นะคะ เราจะ burn กันให้ฟิน แล้วก็จะสั่งอาหารกินกันค่ะ เพื่อทดแทนพลังงานที่เราได้ใช้ไปตอนนี้ work out กันก่อน แล้วเดี๋ยวกดสั่งอาหารด้วยกัน เอาละค่ะทุกคนพร้อมแล้วเรามา warm up กันก่อนเลยนะคะท่าแรกเบขอเอามือจับที่หัวไหล่แล้วหมุนไปด้านหลังนะคะ เตรียมตัว 4 3 2 หมุนไปค่ะ 8 7 6 5 4 3 2 1 กลับมาค่ะ 8 7 6 5 4 3 2 1 ชูแขนขึ้นค่ะ แล้วลง ขึ้น แล้วลงมา ขึ้นยืดให้สูงนะคะ เวลาลงปล่อยมาสบายๆ 4 3 2 1 เปิดปิดค่ะ เปิดไปให้สุดแล้วปิดกลับมา เปิด ปิดเวลาปิดนะคะ งุ้มหลังมาเลย แตะไหล่ของเราจากด้านนอกทั้งสองข้างนะคะ เวลาเปิดให้รู้สึกตึงอกคอ2ทีและ 1 ยกเข่าขึ้นค่ะ ขึ้นมา เข่า เข่ายกเข่าขึ้นสูงเกร็งหน้าท้องมาหายใจออก 4 3 2 1 ยืนตรงแล้ว twist มาค่ะ เวลา twist นะคะ หายใจออกบิดเอวเกร็งท้องมาฮึบ 4 3 2 สุดท้ายขอ squat ด้วยกันมา ย่อ ขึ้นมา ลง ขึ้นมา ลง ขึ้นมา สุดท้าย ลง แล้วขึ้นมา เยี่ยมมากค่ะสะบัดข้อมือสะบัดข้อเท้านะคะ เตรียมตัว ท่าไม่เยอะค่ะทุกคนมีอยู่ 8 ท่านะคะ ขอท่าละ 2 เซตเท่านั้นนะคะ เราทำ 40 วินาทีพัก 20 วินาทีนะคะ ท่าแรกเบขอ squat to fan kick นะคะกางขาพอประมาณเปิดปลายเท้าออกเล็กน้อย ย่อลง ขึ้นมา fan kick เตะขาพยายามเหยียดขาตรงไว้นะคะ อ้อมเป็นครึ่งวงกลมแบบนี้ ย่อขึ้น fan kick มา ย่อขึ้น fan kick มา เกร็งหน้าท้องเอาไว้เยอะถ้าเกิดใครขาเหยียดตรงไม่ได้ อนุญาตให้งอเข่าแบบนี้ได้ แต่รู้สึกว่าต้องเกร็งท้องไว้ตลอดเวลานะคะ เตรียมตัวมา 15 วินาทีนะคะเบขอเซตแรกก่อนนะคะ squat to fan kick 10 วินาทีค่ะ เตรียมตัวกางขาพอประมาณนะคะ เวลาย่อลงหายใจเข้าขึ้นมาหายใจออกพร้อมกับ fan kick นะคะ เตรียมตัว 4 3 2 แล้วไปค่ะ ย่อขึ้น ดีมากสลับข้างไปเลย แล้วเตะไป ลง ขึ้น fan kick มา ไม่ต้องสูงมากนะคะ ขอพยายามเหยียดขาให้ตรงเอาไว้ แล้ว control มาฮึบดีค่ะ ลง ขึ้น ครึ่งวงกลมมา ลง ขึ้น เตะมา ลง ขึ้น เตะมา ครึ่งทางแล้วไปฮู้ย่อ ขึ้นเตะมา ย่อขึ้นเตะมาเวลาย่อเปิดเข่าออกขึ้นมาเกร็งก้นเตะเกร็งท้องมาลงขึ้นเตะ เยี่ยมมากพัก20วินาทีนะคะขออีก1เซต ขออีก1เซตนะคะ squat ขึ้นมาแล้ว fan kick นะคะ10วินาทีค่ะเตรียมตัวเซตที่2มาเซตท่าค่ะ4 3 2 1แล้วไปค่ะ fan kick มา ย่อขึ้น ย่อขึ้น fan kick เยี่ยมลงขึ้นเตะไป ลงขึ้นเตะไป ลงขึ้นเตะไปเยี่ยมมากฮึบต่อเนื่องต่อเนื่อง ลงขึ้นครึ่งวงกลมมา ลงขึ้นครึ่งวงกลมมา ลงขึ้นเกร็งท้องเยี่ยมค่ะลงขึ้นเตะหายใจออก เยี่ยมมากเยี่ยมมากมานิดเดียว สุดท้ายลงขึ้น เยี่ยมมากต่อไปนะคะ upper body บ้างเบขอ punch นะคะ1 2 3 4แล้วย่อ1 2 3 4นะคะ high low แบบนี้กางขาออกกว้างๆเอาไว้นะคะเราจะได้ย่อได้ต่ำๆนะคะ เตรียมตัวค่ะขอ high ก่อนนะคะ3 2 ไปฮึบ แล้วลง แล้วขึ้น แล้วลง แล้วขึ้นมา แล้วลง แล้วขึ้น เกร็งท้องไว้ลง ขึ้นมาสุดแขนมาลง ขึ้น ลง ขึ้น ไป นั่นแหละย่อต่ำอีกต่ำอีกมาแล้วขึ้นมา แล้วลง แล้วขึ้น เพลงเร็วขึ้นนิดนึงขอตรงจังหวะมา ไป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 1 2 3 4ลงฮึบ ขึ้นมา แล้วลง เยี่ยมค่ะ พัก20วินาทีนะคะขออีก1เซต punch high low นะคะ high ก็คือระดับปกติของเรานะคะ ประมาณช่วงหัวไหล่ low คือย่อลงมาแล้วเหมือนเรา ต่อยไปที่ท้องคู่ต่อสู้ของเรานะคะมาเตรียมตัวแล้วทุกคนเซต2นะไปค่ะขึ้นมา แล้วลง แล้วขึ้น แล้วลง แล้วขึ้น แล้วลง แล้วขึ้น แล้วลงมา เอ้ย ย่อมา สุดแขนสุดแขนเกร็งท้องเอาไว้แล้วลง แล้วขึ้นมา ลงเปิดเข่าด้วยแล้วขึ้น วู้ แล้วขึ้นมา แล้วลง แล้วขึ้นมา เอ้ย นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวมาแล้วลง แล้วขึ้น แล้วขึ้นมา สุดท้ายลง แล้วขึ้น เยี่ยมมาก ผ่านไป2ท่า ท่าที่3นะคะ เป็นท่านิ่งๆ เปิดขาออกให้กว้างเลย เราจะ sumo squat hold เอาไว้ จับไว้ที่ข้างๆหู แล้วเอียง แล้วเอียงนะคะ เตรียมตัวค่ะ ย่อลงมา side bend ไป ศอกกับเข่า จุบกันมา ไป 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 เอียงมันมา เจอกัน ไป เกร็งเอว เกร็งเอว เกร็งก้น เกร็งต้นขามาเฮ้ย ครึ่งทาง ใจร่มๆเอาไว้ทุกคน กรีดร้องได้ เพราะเบนไม่ได้ยิน ร้องไป ก็ไม่มีใครช่วยเธอหรอก ไปเฮ้ย แล้วเอียงมา ลง ลง ดีมากสุดท้าย ขึ้นมาค่ะ พัก 20 วินาทีสะบัดขากันนิดนึง ขออีกหนึ่งเซตนะคะ สุดท้ายนะคะ เราทำแค่ท่าละ2เซตเท่านั้นนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นเซตที่2เราจะต้องยิ่งใหญ่กว่าเซตแรกเสมอ กางขาไว้นะคะ เปิดปลายเท้าออก เอามือจับไว้ที่ข้างๆหูของเรา แล้วย่อ แล้วเอียงไป เริ่มเลย ดีค่ะฮึบ เอียงไป ศอกกับเข่า โดนกัน ดีค่ะฮึบ เอียงไป เอียงไป สู้ๆทุกคน ครึ่งทางแล้ว ดีค่ะ ไป ไป10 วิ นิดเดียว เข้าดาว5 วิ 3 2 สุดท้ายเยี่ยมมาก ขึ้นมาเลย ท่าต่อไปนะคะ เบขอ backward lunge ย่อ ขึ้นมาเข่า วาง อันนี้ง่ายๆเลย อันนี้ไม่มีอะไรซับซ้อนนะคะ ถอยหลังยกเข่า เตรียมตัวค่ะ ครั้งเดียวก่อนนะคะ แล้วไปค่ะ ย่อ เข่า วาง ย่อ วาง เยี่ยมมาก ย่อ วาง control ให้ดีนะคะ เกร็งหน้าท้อง ยกเข่าขึ้นมาเบาๆมา ย่อ เยี่ยมมากค่ะ ลง ดีมากมา ลง ดีค่ะ ฮึบ ย่อลงไปให้ลึก control มา ใช้ก้นด้านนี้ ดันตัวขึ้นมา แล้วใช้ท้อง ยกเข่าขึ้นสูง ดีมากค่ะ ลง หนึ่งทีสุดท้ายลง เยี่ยมมาก ต่อไปเปลี่ยนข้างค่ะทุกคนท่าเดิมเลย ย่อเข่าวางนะคะ ใช้ก้นด้านนี้นะคะยับตัวขึ้นใช้ท้องยกเข่าขึ้นมาเกร็งเอาไว้นะคะเตรียมตัว5วินาทีค่ะเซตท่าไว้เลย 2 1ไปค่ะเข่าวาง ย่อ เยี่ยมมากค่ะ ย่อ ดีค่ะ ลงหายใจเข้าขึ้น หายใจออกพยายามทำให้มัน สัมพันธ์กันนะคะเราจะเหนื่อยน้อยลงมาฮึบ ดีค่ะ ฮึบ ถอยเข่าวางเยี่ยมมากค่ะลงเข่ามาวาง ดีอึบ10 วิมาลงเข่าวางถอยหลังลงเข่าวางสุดท้ายมาลงเข่าวางเยี่ยมมากค่ะต่อไป ท่าที่5แล้วนะคะทุกคน อันนี้ง่ายๆไม่มีอะไรเลยขอเริ่มจากขาขวาก่อนนะคะก้าวขึ้นไปด้านหน้า ย่อขาขวาถอยไปด้านหลัง เราย่อทำอยู่แค่นี้ทุกคน ก้าวย่อถอยย่อขวานำก่อนนะคะแล้วไป ย่อขึ้น ถอยย่อขึ้น ก้าวย่อขึ้น ถอยย่อขึ้น ก้าวย่อขึ้นถอยย่อขึ้นก้าวย่อขึ้นถอยย่อขึ้นก้าวย่อขึ้น ถอยย่อขึ้น ลงหายใจเข้าขึ้นหายใจออกมา ถอยแล้วก้าว ดีมากมาลงฮึบ ฮึบก้าวไป ถอยมาย่อสุดท้ายก้าวไปย่อขึ้นเยี่ยมมาก ต่อไปเปลี่ยนข้างนะคะเมื่อกี้เราใช้ขวานำ ตอนนี้เราเป็นซ้ายนำ บ้างนะคะ5 วินาทีทุกคน เตรียมตัวค่ะแล้วไป ก้าวย่อขึ้นถอย ดีมากมาฮึบ หายใจเข้าขึ้นมาหายใจออก ลงไป ก้าวไปข้างหน้า ถอยมาข้างหลัง ก้าวไปข้างหน้ามา ถอยไปข้างหลัง ดีค่ะก้าวไป ฮึบ ดีค่ะ10 วิ10 วิมา ฮู้ ถอยไป ก้าวมา เยี่ยมมากท่าต่อไปนะคะ เรากางขาให้กว้างๆนะคะเราจะย่อด้านนี้ก่อนย่อเข่านิดนึงเน้นดันก้นไปด้านหลังเอามือแตะไปที่พื้น ขึ้นมา เตะขาด้านข้าง แล้วลงมาแบบนี้นะคะ อ่ะกางขาให้กว้างกันก่อนเลยนะคะ เตรียมตัวค่ะ แล้วไปลง ขึ้นเตะวางลง ขึ้นเตะวางลง ขึ้นเตะวางลงดันก้นไปที่ด้านหลังขึ้นเตะวางดันก้นไปด้านหลังมา ขึ้นมาเตะวางดันก้นไป ขึ้นมาเตะวางดันก้นไป ขึ้นมาเตะวางดันก้น ขึ้นมาเตะวางดันก้นค่ะ ขึ้นมาเราต้องรู้สึกตึงที่ก้นและแฮมสตริงของเรานะคะขึ้นมาเตะ วางเยี่ยมมากขออีกหนึ่งข้างนะคะทุกคน ดันก้นไปด้านหลัง แตะนิ้วไปที่พื้น ขึ้นมา เตะ แล้ววางขา แบบนี้นะคะ เตรียมตัวค่ะ5 วินาทีค่ะทุกคน แล้วไป ลง ขึ้นเตะ วางดันก้นไป แล้วเตะ ลงไป แล้วเตะมา ลงไป เยี่ยมมากค่ะ เตะขามา ดันก้นไป เตะมา ดันก้นไปด้านหลัง เยี่ยมมากค่ะ สู้ๆมา เตะไป ดันก้นไป ฮึบเตะมา อีกนิดเดียว หนึ่งทีสุดท้ายลง แล้ว เตะ เยี่ยมมากค่ะท่าต่อไปนะคะทุกคนเหลืออีก2ท่าเหลืออีก2ท่านะคะจะได้พักกันแล้วนะคะพักไปสั่งอาหารกันนะคะไปขอ shuffle 1 2 3 4ย่อ แบบนี้ <laughs> เดี๋ยวทำพร้อมกันท่านี้เหนื่อยนิดนึงทุกคน แต่มันดีมันดีเตรียมตัวค่ะแล้วไป1 2 3 4ย่อ1 2 3 4ย่อ1 2 3 4ลงไป1 2 3 4ย่อค่ะ1 2 3 4ย่อลง1 2ตามจังหวะตัวเองได้เลยนะคะทุกคน ลงไปฮึบ ต่อเนื่องต่อเนื่องเอาไว้นะคะ อย่าหยุดอย่าหยุดอย่าหยุด ทำช้าได้ ทำเร็วได้ แต่ขอต่อเนื่องมา ลงไป สุดท้ายค่ะ เยี่ยมมาก1เซต1เซต1เซต shuffle 1 2 3 4 ครั้งที่ 5 เป็น split squat นะคะ1เซตค่ะทุกคน5 วินาที เตรียมตัว ไป 3 4ย่อ ลงหายใจเข้าขึ้น หายใจออกมา เยี่ยมมากค่ะ สู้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  ครึ่งทางแล้ว ไป ดีมากดีมากดีมากมา ต่อเนื่องต่อเนื่อง สุดท้าย แถม แถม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 เยี่ยมมากค่ะสุดท้ายของเรานะคะสุดท้ายแบบสุดท้ายจริงๆนะคะ เธอไปด้านข้างเลยนะคะไปขอย่อ 9 9 ขึ้น crab squat นะคะ เดินปูเดินปูเดินปู เดินปูนะคะ เตรียมตัวค่ะ แล้วไป9ชิด9ขึ้น ชิด9ขึ้นมา ย่อและย่อขึ้นมา ย่อและย่อ ขึ้นมาเยี่ยมค่ะย่อแล้วย่อขึ้นมาย่อไป9ชิด9ขึ้นมา เยี่ยมมากค่ะ สู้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 มา ย่อไว้ย่อไว้ มันได้พักทุกคน เราได้พักแบบยืดตัวขึ้นนะคะเพราะฉะนั้น ไม่งอแงมา ลงแล้วลงค่ะ ขึ้นมา ย่อแล้วย่อ ขึ้นมาสุดท้ายย่อแล้วย่อ ขึ้นมา เยี่ยมมากขออีกหนึ่งเซตนะคะเหมือนเดิม อีกหนึ่งเซตเหมือนเดิมเลยค่ะทุกคน เราจะให้พักนะคะ ไปสั่งอาหารกัน2 นาทีไม่เกิน แล้วเดี๋ยวมา dance กันต่อนะคะมี part ที่2นะทุกคนห้ามพลาด part ที่2นะ เตรียมตัวค่ะไปค่ะย่อแล้วย่อขึ้น part ที่2สนุกสนุก part ที่2สนุกสนุกนะคะทุกคน ไม่เหนื่อยมาก แบบฟินฟิน ดีค่ะย่อแล้วย่อ ขึ้นมา ดีค่ะดีค่ะ ฮึบ ขึ้นมา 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 แล้วขึ้นมา ขึ้นมา ยืดตัวขึ้นมา ย่อแล้วย่อค่ะ ขึ้นมา สุดท้าย ขึ้นมา เก่งมาก พักกันแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปกดสั่งอาหารกันนะคะ เรามาต่อกัน part 2ห้ามพลาดนะคะ ไปสั่งอาหารค่ะ ตอนทุกคนพักหายใจกันก่อนนะคะ เรามาสั่งอาหารกันค่ะ เรามากดสมัคร GrabUnlimited กันนะคะ เพราะเราจะได้ใช้โค้ดส่วนลดปังๆ ในแคมเปญ GrabFood มหากิน Grab ทุกมื้อค่ะ เขามีดีลร้านค้าลดสูงสุดถึง 60% นะทุกคนคุ้มมากๆ กดสมัคร GrabUnlimited ก่อนค่ะ เปิดแอป GrabFood มาเลยค่ะ เลือกไอคอนแพ็กเกจ GrabUnlimited อันนี้แหละค่ะทุกคน Get this package Confirm 12 บาทชำระเงินนะคะ แค่นี้เองทุกคนง่ายมากคุ้มมาก เบนมีโค้ดส่วนลดอยู่ 2 โค้ดด้วยกันนะคะ โค้ดแรก GU Bonus ค่ะ ลดสูงสุด 25%นะคะ เมื่อสั่งซื้อขั้นต่ำ 200 บาท ลดสูงสุดถึง 50 บาทนะคะ ใช้ได้ทุกร้านใน GrabFood เลย เฉพาะชาว Grab Unlimited เท่านั้นนะคะ กับอีกหนึ่งโค้ด GU Mega ค่ะ ลดสูงสุด 30%เมื่อสั่งซื้อขั้นต่ำ 180 บาท แล้วลดสูงสุดถึง 60 บาทนะคะ เฉพาะชาว Grab Unlimited เท่านั้นเช่นกันนะคะทุกคนต้องสมัครแล้วละค่ะ ปังมากไม่ไหว มาเรามาสั่งอาหารของเรากันดีกว่านะคะ เบจะสั่งร้านนี้ค่ะทุกคน Salad Factory เลือกเมนูกันก่อน จึ๊บ ใส่โค้ดนะคะทุกคน GU Bonus เรียบร้อย อู้ลดไปตั้ง 50 บาทนะคะทุกคน ทีนี้ก็ไปต่อ part 2กันก่อนค่ะ กลับมาค่ะทุกคน part 2ของเรานะคะ เบจะบอกท่าก่อนคร่าวๆนะคะ ท่าของเราง่ายๆมาก มีอยู่แค่ 3 ท่าเท่านั้นเองนะคะ ท่าแรกคือ step out squat ก้าวออกไป ย่อขึ้นมา กลับมาก้าวออกไป ย่อ แล้วกลับมา แบบนี้นะคะ หลังจากนั้น four jumping jack ค่ะ 1 2 3 4 ซ้ำแบบนี้ 2 รอบ ท่าที่ 3 ท่าสุดท้ายนะคะ กางขาออกไปแล้ว pulsing แค่ 8 ทีเท่านั้นเอง 8 7 6 5 4 3 2 1 แล้วก็ยืนขึ้นมาสวยๆ รอบที่ 1 ค่ะทุกคน เตรียมตัว 4 3 2 1 ไปค่ะ ย่อ แล้วขึ้นมา ย่อ ขึ้นมา jumping jack 2 3 4 อีกครั้งหนึ่งย่อ แล้วขึ้นมา ย่อ แล้วขึ้นมา jumping jack 2 3 pulsing 8 ทีมา 8 7 6 5 4 3 2 1 เยี่ยมมาก รอบ 2 ต่อเนื่องค่ะ เร็วขึ้นนิดนึง เหมือนเดิมเลยเตรียมตัว 3 2 1 ไปค่ะ ย่อ แล้วขึ้นมา ย่อ ขึ้นมา jumping jack มา 2 3 4 ออกไปก้าวไป กลับมา step out กลับมา jumping jack pulsing 8 ที แล้วไป ลง 2 3 4 5 6 7 8 เยี่ยมมาก รอบ 3 ค่ะทุกคน เตรียมตัวมา 3 2 1 ไป ลง แล้วขึ้นมา ลง jumping jack ไปเฮ้ย ครึ่งชั่งครึ่งชั่งมา ย่อ แล้วขึ้นมา ย่อ jumping jack มาเฮ้ย pulsing พร้อมลงไป 3 4 5 6 7 8 เยี่ยมค่ะ กลับมา รอบ 4 ค่ะทุกคน ย่อให้ลงนะ ย่อให้ลงนะ 3 2 1 ไป ลง แล้วขึ้นมาเริ่ม jumping jack ไป 3 2 1 ไป ลง เร็ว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  jumping jack ไป pulsing 8 ทีมาเฮ้ย2 3 4 4 3 2 1 กลับมา รอบสุดท้ายค่ะทุกคน ย่อให้ลงนะคะทำไม่ทัน 3 2 1 ไป ลง แล้วขึ้นมา ลง jumping jack ไป 1 2 3 4 อีกทีหนึ่งไป ย่อให้ลง ย่อให้ลง ฮึบ pulsing สุดท้ายไป 8 7 6 5 4 3 2 1 เยี่ยมมากค่ะ เก่งมาก นี่ค่ะ อาหารมาพอดีเลยนะคะทุกคน burn กันเต็มที่แล้วเนี่ยเราก็จะต้องมากินเพื่อทดแทนพลังที่เราใช้ไปหน่อยนะคะ ดูซิว่าเบสสั่งอะไรบ้าง อันนี้ขนม สปาเกตตี้ค่ะ แล้วก็สลัดผักค่ะทุกคน มื้อนี้ฟินมากค่ะทุกคน เบมีทั้งสปาเกตตี้ มีสลัดผัก แล้วก็มี smoothie bowl นะคะ สดชื่นมากเลย burn ทั้งทีเนี่ยก็ต้องกินให้เต็มที่กันหน่อยนะคะ อย่าลืมสมัครสมาชิก GrabUnlimited กันด้วยนะคะ เราจะได้ใช้สิทธิพิเศษส่งฟรีตลอดปีนะคะ ช่วงนี้เขามีดีลร้านค้าลดสูงสุด 60% ด้วย แล้วเราก็ยังใช้โค้ดส่วนลดได้อีกนะคะ ถึง 18 กันยายนนี้นะคะ กับแคมเปญ GrabFood มหกิน Grab ทุกมื้อค่ะ เริ่มเลย